สวัสดีครับ วันนี้สิมารีวิว L5018 คนขอเข้ามานะครับ มาให้รีวิวเนี่ย แปลงปั๊มนอก เริ่มจากทางหน้าก่อนเลยนะครับ ปั๊มตัวบ่ใหญ่ดอก 32 ซีซี ยัง 32 ซีซี GDM 32 ซีซี นะครับ สายเข้านะครับ สายเข้า สายน้ำมันไหลเข้า นี่นะครับ เยิ้มครับ น้ำมันไหลเข้า น้ำมันเยิ้มนะครับ ออกซีลตัวนี้นะครับ คล้ายๆกับว่าออกบ่ดี มันเป็นถังเลสนะครับ ออกบ่ดีก็เริ่มแบบค่อยเริ่มขาดแน่แล้วนะครับ เพราะง่ายๆว่าฝีมือเพิ่นออกบ่ดีปานใดนะครับ ไหลผ่านมานี่นะครับ ก็คือเพิ่นตัด control ปั๊มในออกนะครับ ที่มันมา ที่มันยิงมานะครับ ที่มันยิงมาใส่ปั๊มตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สายเข้า นี่สายออก คือ control ระบบเก่า เพียงแค่ว่าเพิ่นตัดออกจากตัวรถนะครับ อันนี้คือสายน้ำมันไหลกลับ ไหลกลับออกจาก control ตัวเก่านะครับ ไหลกลับมา ไหลกลับมาเข้ากรอง กรองเข้ามาถังนะครับ คือเพิ่นตัดออก แต่ว่าพวกท่อต่างๆ คือเก่านะครับ บ่ได้ดัดแปลงอิหยังเลย พวกท่อระบบต่างๆนะครับ นี่นะครับ นี่สิมา เข้าก็สิออกมานี่นะครับ ออกมานี่ปึ๊บ เส้นนี้นะครับ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดหน่อยอยู่ครับ สายท่อน้ำมันหน่อยอยู่นะครับ ขึ้นมานี่มันเริ่มนะครับ พวกข้อต่อนะครับ มันคล้ายๆกับว่ามันปั๊มมันแห้งแหละ พวกข้อต่อมันบ่ค่อยแน่นนะครับ มันก็สิซึมออก เพราะมันแห้งขึ้นนะครับ นะครับ control เก่านะครับ control มือตัวนี้เก่า ของเก่านะครับ เพียงแต่เพิ่นถอดออกจากปั๊มตัวในเครื่องนะครับ มาใส่ control ตัวเก่านะครับ ข้อเสียของมันก็คือ <laughs> นี่นะครับ เห็นมึงอยู่บ่ครับ คูโบต้าเฮ็ดมาระบบ safety นะครับ ถ้ายกหนักเกิน น้ำมันสิออก สิสีดออกจุดนี้นะครับ เวลามันหนักมันสิยกบ่ขึ้น น้ำมันมันสิสีดออกมา สาเหตุที่เฮ็ดให้มันเปียกมันเยิ้มแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันแห้ง มันแห้งแล้วระบบ safety มันจะสีดน้ำมันออกนะครับ แล้วก็ใส่โดนๆไปนะครับ หลวมแล้วครับ อันนี้เพิ่นดัดแปลงมาแล้วครับ ตัวจับหลังนี่ เพราะว่าสาเหตุที่เพิ่นเป็นหยังคือเฮ็ดแบบนี้ โซ่ข้างนะครับ โซ่ข้าง 50 แล่นไปแล่นมามันหลวมนะครับ เฮ็ดให้ถังตัวนี้นะครับ โยก กุลึกกุลึกนะครับ เนี่ย เพิ่นก็เลยดัดแปลงนะครับ เพิ่นเฮ็ดเอง ตั้งนะครับ เอา นี่ครับ เชื่อมใส่ตัวนี้ครับ เชื่อมใส่ ไหลมา ผ่าถังนะครับ ผ่าถังมา แล้วก็ดึงขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็เริ่มดามแล้วครับ เพราะว่ามันเข้าปีที่ 5 แล้ว นี่นะครับ ที่เพราะว่าผมว่าข้อเสียของมัน ก็คือกระบอกยก ระบบเซฟตี้ตัวนั้น มันรับแรงบ่ไหว มันก็จะสีดน้ำมันออกนะครับ นี่ สีดน้ำมันออกให้น้ำมันเยิ้มครับ ไหลอาบเลยครับ ย้อนว่ามันแฮงแล้วมันกระบอกมันรับบ่ไหวนะครับ เพราะเฮ็ดมาเป็นระบบเซฟนะครับ น้ำมันก็จะสีดออก บ่ให้พวก สงสัยว่าบ่ให้พวกกระบอก บ่ให้ซีลแตกนะครับ แต่ทุกอย่างใส่คือเก่าครับ สายเสยหยังใส่คือเก่าเบิด เพียงแค่ว่าต้องเพิ่มแค่ตัวนี้นะครับ สายไหลเข้า แล้วก็สายไหลกลับออกมาจากปั๊ม ก็คือจั่งคีบนอกธรรมดานะครับ ทุกอย่างคือเก่า ใส่ไปสักพักหนึ่งนะครับ เริ่มดาม 2-3 ปีขึ้นหลังมาเริ่มดามแล้วครับ แตก ดามไปแตกไป ดามไปแตกไปนะครับ หม่องดามบ่แตกไปแตกหม่องข้างหม่องดามนะครับ แล้วอีกสาเหตุหนึ่ง ใส่ไปสักพักที่เห็นผลเลยนะครับ หลวมแล้วครับ หลวม พวกบูชนี่ครับ หลวมนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นบ่นะครับ เริ่มหลวมครับ เริ่มสิหลวมแล้วครับ แตกนะครับ แตก ดามแล้วดามอีก เชื่อมแล้วเชื่อมอีกนะครับ แตกนะครับ แตก ฮอยแตก เชื่อมแล้วเชื่อมอีกนะครับ แล้วถ้าตัวนี้หลวม กำบ่อยู่นะครับ มือก็ห่างออก นี่นะครับ มือก็ห่างออก อ้อยก็หลุดนะครับ กำหลายอ้อยก็หลุด เพราะว่ามันเริ่มหลวมแล้วครับ หลวมนะครับ นี่แหละครับ ขาวๆ แต่ถามว่าแฮงบ่แฮงครับ แฮงเร็ว แต่ว่าจะมีคาดลื่น มาเจอกับดินหนืดๆ อันนี้แล่นรถไกลๆนะครับ 165 ของผมเองนะครับ เพราะว่ายอดงามๆ กำเข้าไป โอ้ย น้ำมันแตกออกนะครับ แต่แฮงอีหลีครับ ยอมรับ ผมยังมักเลยครับ ความแฮง เร็ว เร็วแฮงครับ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียของมันนะครับ มันเริ่ม น้ำมันมันฮ้อน มันแหน่ มันก็เติมหลายแหน่ มันก็เริ่มสีดออก ฮอยที่เพิ่นเชื่อมมาดีนะครับ แต่พวกสายพวกหยังคือเก่าเบิดนะครับ สายหลังสายหยังคือเก่าเบิดครับ แต่ว่าปั๊มบ่ใหญ่ แต่ว่าบ่ใหญ่คือแฮงถูกไหมครับ ผมว่าสิรีวิวบ่เก่งนะครับนะ มีโอกาสมา เพราะว่าไปแก่อ้อยเจ้าของ มีโอกาสมารีวิวให้เบิ่งนะครับนะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ มีหยังก็สงสัยหยังก็ถามผมอีก เพราะว่าตอนหั้นผมก็ขอโทษอีหลี เพราะว่าผมไปแก่อ้อยเจ้าของ เลยบ่มีโอกาสมารีวิวนะครับ เพราะว่ามันอยู่คนละแปลงนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องน้อยๆ นี่ด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ